เผยชีวิตสองแม่บุตรจีน่า-เจด้าหลังพ่อเลือกนางเอกดัง เจ้าพ่อเพลงแรประดับตำนานที่ในขณะนั้นเป็นช่วงที่เขากำลังโด่งดังเป็นพลุแตก ซึ่งในตอนนั้นเจได้คบหาดูใจอยู่กับปิ่นเกตมณี แต่กลับมีข่าวช็อกวงการออกมาว่าเจทำสาวงามอย่างจีน่าจิดาภาท้อง และหนุ่มเจก็แถลงข่าวยอมรับ และขอรับผิดชอบเด็กในท้องทุกอย่าง เว้นแต่ไม่รับจีน่ามาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับน้องเจด้าหลังไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย และใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่จีน่าจิดาภาที่อเมริกา ก็ไม่ค่อยได้เห็นสาวสวยเจด้าจิดาริน บินกลับมาเยี่ยมคุณพ่อเจเจตริน และน้องๆเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทรที่เมืองไทยสักเท่าไหร่ และด้วยความที่น้องๆสามเจ้าก็บินไปเรียนที่อังกฤษด้วย เลยทำให้คลาดกันตลอด ล่าสุดสาวเจด้าที่ปิดเทอมและมีโอกาสได้บินกลับมารับงานที่ไทย แถมยังตรงกับน้องๆบินกลับมาไทย ช่วงปิดเทอมพอดี เลยไม่พลาดที่จะไปเยี่ยมคุณพ่อเจกับน้องๆ พร้อมแชร์ภาพหมู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจว่าครอบครัว ถึงแม้จะไม่ได้เจอกันนาน แต่กลับมาเจอกันทีไรก็มีแต่ความรักให้กัน เรียกว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา สมกับที่พ่อเจเคยบอกว่าเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแห่งการรวมตัวของตัวเจ จริงๆ ส่วนเจให้สัมภาษณ์เผยดันบุตรสาวเจด้าจิดารินณลำเอียงเข้าวงการบันเทิง หาตังค์พิเศษที่เมืองไทยในช่วงปิดเทอมแล้วกลับไปเรียนหนังสือต่อลานแต่หากบุตรสาวอยากกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยก็ไม่ห้าม ส่วนตัวอยากให้ตั้งใจเรียนหนังสือมากกว่า เท่าที่ปรึกษากับคุณแม่ของเขา ตอนนี้ก็ฝากบุตรสาวไว้กับพี่นิด อรพันธ์วชรพล ผมกับพี่นิดเองก็คุยกันบ่อยอยู่เหมือนกัน ว่าฝากบุตรผมด้วยนะครับพี่ พี่นิดก็น่ารักมากที่ดูแลบุตรผม ตอนนี้ก็อยู่สังกัดค่ายดัง ตอนนี้ก็เล่นละครเรื่องศีลห้ากับน้องกันกันตถาวร เวลาเข้าฉากกับกันเขาก็จะส่งรูปมาให้ผมดู ผมก็บอกกันว่าฝากน้องด้วยนะ ดูบุตรพี่ดีๆด้วย หัวเราะไม่ได้ห่วงอะไรครับ บุตรผมก็ยังเด็กอายุ 14 ปีเอง ไม่ต้องรีบห่วงครับ ผมไม่ไปก้าวก่ายเรื่องงานของบุตรเลย ก็ให้พี่นิดให้คุณแม่ดูแล